ค่ะสำหรับรักในวัยเรียนนะคะ มันไม่ใช่สิ่งที่สิมันไม่ใช่สิ่งที่ผิดที่เราจะรักในวัยเรียน แต่เราต้องรู้ว่าหน้าที่และบทบาทของเราตอนนี้กำลังทำอะไร ถ้าเราอยู่ในวัยเรียนเราก็ไม่ควรจะทำอะไรที่มันเกินขอบเขตความสามารถของเราคือเรายังไม่พร้อมที่จะรับผิดชอบเพราะเราเรียนอยู่นะคะ ก็ยังไงใครที่รักในวัยเรียนก็ขอให้รู้ว่า ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดอะค่ะไม่ควรไปนอกกรอบหรือว่าทำอะไรที่มันผิด
ครับถ้าเรา เราเราให้ประเด็นของรักในวัยเรียนเนี่ย แต่ถ้าเป็นรักที่มันมันเป็นไปตามไปตามครรลอง ก็คือหมายความว่ารักที่ไม่ ไม่ได้ก้าวก้าวข้ามบางสิ่งบางอย่างเนี่ยอันเนี้ยอันเนี้ยคือคือรักในวัยเรียนเนี่ยเป็นสิ่งที่ที่ควรจะมีเพราะความรักเป็นสิ่งที่ไม่ได้เสียหายอะไร ความรักมันเป็นการ การเอื้ออาทรซึ่งกันและกันความผูกพันซึ่งกันและกัน แต่ความรักมันมีขอบเขตของมันความรักในวัยเรียนก็มีขอบของมันอยู่ถูกไหมไม่ควรจะล้ำขอบที่เกิดขึ้น
เห็นในเรื่องของรักในวัยเรียนเนี่ยมันมันดิฉันคิดว่ามันเป็นความคิดส่วนบุคคลคือสังคมเราทุกวันนี้มันมันเปิดกว้างทางด้านนี้แล้วยิ่งเราอยู่ในชีวิตรั้วมหาลัยเนี่ยเราโตขึ้นเราสามารถรับผิดชอบตัวเองได้มากขึ้น เราแตกต่างจากเด็กมต้นมปลายที่เขายังไม่สามารถรับผิดชอบตัวเองได้เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะมีความรักเราก็ควรที่จะ ทำในสิ่งที่ถูกต้องก็ควรที่อยู่ในกรอบไม่ทุกวันนี้มันมีสื่อต่างๆที่ทำให้เรารู้ว่าผลเสียของของรักในวัยเรียนเป็นยังไงเพราะฉะนั้นเราก็ควร เอาแบบอย่างที่ดีๆมามายึดปฏิบัติดีกว่าที่จะทำตามสิ่งที่ไม่ดีไม่ดี
รักในวัยเรียน อีกแล้วเหรอ หลายคนตั้งคำถามว่ารักกับชอบแตกต่างกันอย่างไร และที่กำลังรู้สึกอยู่คือความรักหรือแค่ชอบ แต่ฉันเองก็ไม่ได้มีคำถามเหล่านั้นอยู่ในหัวเลยแม้แต่นิดเดียว เพราะฉันมั่นใจว่าความรู้สึกที่มีในตอนนั้นคือความรักอย่างแน่นอน ความห่วงใยที่ส่งผ่านมาว่าหลับฝันดีในทุกคืน มันยิ่งเป็นหลักฐานที่แสดงให้เห็นว่าเรารักและห่วงใยกันมากขนาดไหน และด้วยเพียงคำพูดสั้นๆนั้น มันก็ทำให้ฉันหลับอย่างมีความสุขอยู่ทุกคืน เราแทบจะตัวติดกันเลยทีเดียว เวลาไปไหนเราก็จะไปด้วยกันตลอด ฉันคิดว่าการที่เราได้อยู่กับคนที่เรารักตลอดเวลา มันช่างทำให้ฉันมีความสุขมากเลยทีเดียว แค่ได้เดินด้วยกัน ไม่ต้องคุยอะไรกันมากมาย แค่นั้นก็เกินพอแล้วสำหรับฉัน หลายครั้งเราสัญญากันว่าเราจะมั่นคงต่อกันและจะไม่มีวันให้ใครมาทำลายความรักของเราลงไปได้ และฉันก็มั่นใจว่าความรักของเราจะไม่มีวันจืดจางอย่างแน่นอน
เก็บใจไว้ในลิ้นชัก คงไม่เจอแล้วรักแท้ เบื่อกับความปรวนแปร มันไม่แค่และไม่หวัง มันเหมือนคนชินชา ไม่มองไม่ฟัง และแล้วก็มีเธอเดินเข้ามา เข้ามาคนในลิ้นชักที่ปิดตายเพราะรักเรา ให้อภัยใจเมาเมา มาแบ่งเบาที่ฉันลา มาสนใจใยดี คนที่ไม่มีค่า ให้รู้ว่าตัวเองยังสำคัญ เก่งมาจากไหน ก็แพ้หัวใจอย่างเธอ เมื่อไรที่เพลอยังนึกว่าเธออยู่ในฝัน ยังมีอีกหรือ รักแท้ที่เคยสอหามานานวันนี้เป็นไงเป็นกันจะรักเธอ เมื่อเธอรู้ว่าฉันรัก ก็อย่าทำให้ฉันหลง บอกมาเลยตามตรง นี่เรื่องจริงหรือฉันเพ้อตอนนี้ยังพอจำใจ ถ้าสิ่งที่ได้เจอ คือฝันคือละเมอ และไม่จริง เก่งมาจากไหน ก็แพ้หัวใจอย่างเธอ เมื่อไรที่เพลอ ยังนึกว่าเธออยู่ในฝัน ยังมีอีกหรือ รักแท้ที่เคยสอหามานานวันนี้เป็นไงเป็นกันจะรักเธอ เมื่อเธอรู้ว่าฉันรัก ก็อย่าทำให้ฉันหล บอกมาเลยตามตรง นี่เรื่องจริงหรือฉันเพ้อ ตอนนี้ยังพอทำใจ ถ้าสิ่งที่ได้เจอ คือฝันคือละเมอ และไม่จริง
แต่ฉันเองก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ที่ความรักนั้นเปลี่ยนไป เราเริ่มไม่พอใจกันและกัน แต่เมื่อถึงเวลาสุดจะทนก็เลยไม่มีใครทนใครต่อไปได้อีก มันอาจจะเริ่มจาก
แตงอยู่ไหนแล้วเนี่ย ทำไมยังไม่มาสักที เลย รอนานละ
เฮ้ยขอโทษ เฮ้ยรอด้วย เป็นไรอะ เบนซ์ทำอะไรอยู่อะ มัวแต่นั่งเล่นบีบีอยู่ได้เคยสนใจเราบ้างปะ เห็นบีบีดีกว่าเรานะใช่ไหม เออเรากลับบ้านเองก็ได้ นี่ทำไมเดี๋ยวนี้เบนถึงไม่สนใจเราเลยอ่ะ เราว่านะตอนเนี้ยเรารักเบนอยู่ข้างเดียวแกคิดดูดิคนคบกันน่ะคบกันมาตั้งนานแล้วเรายังไม่รู้กันเลยว่าเราชอบอะไรไม่ชอบอะไรเขาจะกลับบ้านตอนไหนนะเบนก็ไม่เคยสนใจเลย อย่าว่าแต่เรื่องกลับบ้านเลยเวลาจะสวีทกันเนี่ยยังไม่มีเลยอ่ะ แค่เรื่องง่ายๆแค่เนี้ยเบนเขายังไม่เข้าใจเลยอ่ะ
แกเอานะมันก็ต้องมีบ้างดิเพราะว่ามันไม่ใช่ช่วงแรกนะ
เออใช่ความรักอ่ะมันก็ต้องมีจืดจางกันบ้างเอางี้ดิแกก็ลองแบบมีอะไรเสียตัวอะไรอย่างเงี้ยเออผู้ชายอ่ะไม้เนี้ยเสร็จทุกรายแกเก็ตปะ
แกไปฟังมันมันเพ้อเจ้อ
แตงมีเรื่องอะไร
นี่เบนซ์มันเกิดอะไรขึ้นน่ะระหว่างเราสองคนน่ะความรักที่เรามีให้กันมันยังไม่พออีกเหรอ เบนต้องการอะไรกันแน่อะหรือเบนต้องการตัวเรา ถ้าเบนต้องการตัวเราเราก็จะให้ถ้ามันทำให้ความสัมพันธ์ของเราสองคนดีขึ้นน่ะ
มันไม่ใช่อย่างนั้น
มันไม่ใช่อย่างนั้นเหรอ หรือว่าเบนไม่รักเราแล้วหรือว่าเบนมีคนอื่นน่ะ
มันไม่ใช่
เราน้อยลงอ่ะ กลับบ้านก็แทบจะไม่ได้กลับด้วยกันไปเที่ยวด้วยกันก็แทบจะไม่มี นี่เบนละนี่เรารักเบนอยู่ข้างเดียวใช่ไหม
เราเลิกพูดเรื่องนี้กันดีกว่า
แทงใจดำเลยสิยิ่งพูดยิ่งถูกใช่ไหม เบนมีคนอื่นใช่ไหมล่ะ
แล้วเรากันเป็นแฟนกันเพื่ออะไร
เมื่อวานอ่ะเราไปคุยกับเบนมาไม่เห็นจะมีอะไรดีขึ้นเลยเราก็ทำตามอย่างที่พวกแกบอกแล้วนะไม่หนำซ้ำเรายังต้องต้องทะเลาะกันอีกอ่ะ
อะไรวะทำไมเป็นแบบนี้อ่ะ
เอางี้แกลองไปปรับความเข้าใจกับเบนซ์ดูไหมเผื่อมันจะดีขึ้น เอ้า นั่นใช่เบนซ์เปล่าอ่ะ แก ลองไปเถอะ
เออก็ลองไปดูไม่เป็นไรหรอกไปเถอะ
จะดีเหรอเรายังไม่เตรียมตัวเลยนะ
ลองดูแก
เบนเรามีอะไรจะพูดด้วยอ่ะ
เรื่องอะไร
เรื่องของเราไง
เรื่องของเราหยุดพูดเถอะ เราเลิกกันเถอะถ้าแตงเป็นอย่างเงี้ย
ใคร คนที่เคยรู้ใจรอยยิ้มที่เคยรู้จักกำลังจะหายลับไป ทุกที คำพูดที่ซึ้งใจ ที่เคยว่ารักมากมายไม่มีอีกแล้วนับจากนี้
เป็นอะไรหรือเปล่า
ไม่เป็นไรค่ะพี่
แล้วทำไมเศร้า
ทำไมเขาต้องทิ้งหนูด้วยอ่ะ หนูไม่ดีตรงไหนอะพี่
ๆโอ้ยมันยังไม่ถึงเวลา เดี๋ยวพอเราเรียนจบเราทำงานเราก็มีก็ได้
แต่หนูรักเขา หนูไม่ไหวแล้วหนูรักเขามากพี่
เมื่อก่อนก็ตอนคบกันรู้ว่ารักกัน แล้วตอนนี้ล่ะเขารักเราหรือเปล่า มีอะไรก็เล่าให้พี่ฟังได้ เรามีกันแค่สองคนนะ พ่อแม่เราก็ไม่มี ดูอย่างพี่สิ พี่ต้องดูแลน้องรับปัญหาทุกอย่าง พี่ยังไม่เลือกที่จะมีแฟนเลยเพราะมันยังไม่ถึงเวลา ยังไม่พร้อมที่จะมี เราก็ไม่ต้องไปคิดมากเรื่องนี้